มาเล่นเกมเพื่อทดสอบสัญชาตญาณกันดีกว่าค่ะ แม่หมออยากให้คุณมองหน้าไพ่เหล่านี้เอาไว้นะคะ ซึ่งตอนนี้คุณเห็นแค่หลังไพ่ที่มีลายเหมือนกันค่ะ แต่1ใน3ใบนี้มีหน้าไพ่ Emperor ซ่อนอยู่ หน้าไพ่ Emperor ตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวแทนของพลังแห่งนักรบค่ะ พลังแห่งผู้นำ พลังแห่งการจัดการ การวางโครงสร้าง เป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้ เป็นคนที่ไม่เคยยอมใคร เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเซนส์ที่หนักแน่น หรือมีตัวตนดั่ง Emperor คุณจะเลือกถูกค่ะ คุณลองมาเลือกนะคะ ระหว่างใบที่ 1 2 3 ค่อยๆมองดูไพ่หรือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่ปิ๊งแวบแรกหรือความรู้สึกแรกคุณเลือกใบนั้นเลยค่ะ แล้วเรามาดูเฉลยกันนะคะว่าตกลงแล้วไพ่ Emperor อยู่ใบที่ 1 2 หรือ 3 เฉลยกันเลยนะคะ ไพ่ Emperor อยู่ใบที่ 1 ค่ะ ไหนมีใครที่ตอบถูกบ้างคะ และมีใครที่มีพลังงานดั่ง Emperor หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้แม่หมอคะหนูจำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่มีวินัยและสร้างกฎเกณฑ์ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการใช้ชีวิต มันเหนื่อยเหลือเกินค่ะ ถ้าไม่สร้างวินัยให้กับตัวเองพังแน่แม่